ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เบลดองไว้ตั้งนานแล้วนะทุกคนตั้งแต่น้องอดินไม่สบายเนาะเบลอะทำกับข้าววันนี้เบลจะมาทำแกงไตปลานึกอยากกินแกงไตปลาตั้งแต่อยู่บ้านแม่ย่าแล้วนะทุกคนนึกอยากกินมาก แต่ว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงเนาะเบลก็เลยไม่ได้ทำที่บ้านแม่ย่านะเบลกลัวแกรับไม่ได้ <laughs> กลัวว่าแกจะไล่เบลออกจากบ้านเบลก็เลยไม่ได้ทำก็เลยกลับมาทำที่บ้านตัวเองดีกว่าวันนี้อุปกรณ์ครบเครื่องครบมีปลาทูอยู่นิดนึงตั้งแต่พี่เอให้มาแช่แข็งไว้วันนั้นรื้อตู้เย็นก็เลยเห็นอ้าวมีปลาทูอยู่แล้วก็แบบ โอ้ยเปรี้ยวปากเลยวันนี้จัดแกงไตปลามาสักหนึ่งหม้อใหญ่ๆหน่อยนะทุกคนพริกแกงเอยอะไรเอยพริกไตปลาคั่วแห้งที่เบลเอามาจากบ้านนะเบลกินหมดเกือบเหลือครึ่งกระปุกเนาะเหลืออีกครึ่งนึงคิดว่าน่าจะแกงเนี่ยคงจะไม่พอเบลก็เลยว่า พริกแกงที่เบลเอามาจากใต้ไปคั่วพริกที่เขาเอามาทำแบบว่าแกงป่าแกงอะไรคนใต้เขาเอามาทำแกงป่าแกงอะไรเนาะเบลก็เอามาด้วยโลนึงก็แบ่งให้เพื่อนครึ่งโลเหลือตัวเองอีกครึ่งโลนะทุกคนก็เลยจะมาทำแกงไตปลามีถั่วมีมะเขือเบลไม่มีฟักทองเบลไม่ได้ซื้อมาเบลก็เลยใส่มะเขือแทนหน่อไม้เหลือล็อตสุดท้ายจ้าปีหน้าเจอกันใหม่หน้าร้อนเราจะตรงดิ่งไปที่ภาคเหนือของประเทศอิหร่านไปหาหน่อไม้กันจ้าแต่ว่าล็อตนี้ก็คือหมดแล้วคลิปนี้ก็ดองไว้นานแล้วนะทุกคน พากเสียงไปก็น้ำลายสอไปโอ้อยากกินแกงไตปลาอีกรอบจ้ะ <laughs> ก็คืออยากกินมากทุกคนแกงกินหมดหม้อก็คือตักข้าวแบบเติมข้าวบ่อยมากก็นานๆกินทีเนาะทุกคนไตปลาแห้งของเบลหมดแล้วเบลให้แม่ส่งมาใหม่อยู่นะรอเพื่อนมาตอนแรกบอกว่ามาต้นเดือนแล้วคราวนี้เขาก็ไม่ได้มาต้นเดือนนะทุกคนเขาได้ตั๋วตอนกลางเดือนเราก็เลยต้องรอต่อไปจ้ะทั้งกุนเชียงทั้งอะไรทั้งปลาร้าบองก็คือรอวันที่16นั่นแหละเขาคงจะมาถึงประเทศอิหร่านเนาะทุกคนวันนี้นะทุกคนเบลก็ช่วยพ่อบ้านอัดคลิปใช่ไหมเราก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องการมีเมียเยอะมีเมีย4คน5คนเป็น10คนนู่นนี่นั่นเนาะแล้วคราวนี้พอเล่าเสร็จอัดคลิปเสร็จนั่งรถกันไปเบลก็เลยถามพ่อบ้านอีกเรื่องหนึ่งว่าเกี่ยวกับเรื่องที่แบบเวลาที่ผู้หญิงเขาหย่าร้างกับสามีแล้วมีลูกติดไปด้วยนะถ้าเขาจะแต่งงานใหม่เนี่ยยากไหมเบลก็ถามพ่อบ้านอย่างนี้พ่อบ้านก็บอกว่า มันก็อยู่ที่คนเพราะนางบอกนะทุกคนมันอยู่ที่คนว่าเขาจะรับได้หรือเปล่าครอบครัวเขาจะเปิดกว้างไหมแต่พ่อบ้านให้เลย 100% นางบอกว่า 70% นี่ค่อนข้างที่จะเปิดรับยากมากๆเลยนะทุกคนเขาก็จะไม่ค่อยแล้วผู้หญิงอิหร่านอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยแบบว่า อยากมีสามีใหม่ ถ้าตัวเองแบบมีลูกติดนะ ถ้าไม่ได้ลูกมาด้วย ถ้าลูกเขาศาลตัดสินว่าให้ลูกอยู่กับพ่อนะอันนี้ มีลูกเพิ่มไม่ยาก มีสามีแบบไม่ยากเลย เพราะว่าเราไม่มีแบบว่าจำนวนประชากรในแบบว่าในครอบครัวน่ะเยอะ เขาก็ผู้ชายเขาก็จะโอเค แล้วส่วนมากพ่อบ้านบอกว่าผู้ชายที่เนี่ย เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะไม่ใช่ลูกฉันไม่ใช่แบบสายเลือดฉันทำไมฉันต้องไปแบบเลี้ยงดูปูเสือด้วย แค่แบบเขาก็คือรักแค่ผู้หญิงคนเดียวไม่ได้รักลูกเขาก็คิดว่ายังไงก็เป็นสายเลือดของ พ่อไม่ใช่เขาอ่ะยังไงก็เป็นสายเลือดของพ่อคนก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าโตมาเดี๋ยวเขาก็จะนู่นจะนี่คนที่นี่เขาไม่รู้นะพ่อบ้านบอกว่าส่วนมากก็จะคิดกันแบบนี้ 70%หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็คือเล่าจากที่พ่อบ้านเล่ามา แล้วถ้าเจอผู้ชายที่ดีเนี่ยก็คือโชคดีไปเลยนะทุกคนเขาไม่ค่อยแบบ อย่างพ่อบ้านบอกว่าอย่างมากเลยถ้าเปิดรับจริงๆก็ต้อง 30% เพราะว่าหนึ่งละถ้าจะแต่งงานกันก็คือ ครอบครัวฝั่งชายเนี่ยเขาก็ต้องรู้ก่อนว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้กับผู้หญิงคนนี้มาจากไหนมีลูกติดแล้วอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นญาติกับญาติกันมาแต่งงานกันคนนั้นก็มีลูกติดคนนี้ไม่เป็นญาติกัน พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเห็นพ้องต้องกันอันนั้นแต่งงานกันได้ก็คือแบบดีไปพ่อบ้านบอกว่าแล้วถ้าแบบเป็นครอบครัวสมมุตินะถ้าเบลมีลูกติดมาแต่งงานกับพ่อบ้านที่ยังไม่มีลูกนะ แม่ย่าก็คือไม่เอาเลยพ่อบ้านบอกว่าไม่เอายังไงก็ไม่เอาขนาดแบบว่าเป็นคนต่างชาตินี่ก็คือยากสุดๆแล้วนะทุกคนกว่าครอบครัวเขาจะเปิดขนาดนี้ของเบลครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขาก็ยังไม่เปิดรับเรานะทุกคนยังไงเขาไม่ค่อยแบบสนิทใจกับคนต่างชาติเท่าไหร่เบลก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาส่วนมากเขาก็จะนิยมชมชอบกับญาติพี่น้องกันเองเขาจะชอบแบบนี้เบลก็เห็นนะทุกคนอยู่คนนึงเล่าจากประสบการณ์จริงที่เราเคยเห็นเลยเบลพอพ่อบ้านเล่าเรื่องนี้ปุ๊บเบลนึกถึงหน้าผู้หญิงคนนั้นก่อนเลยเบลน่ะ มาหาพ่อบ้านรอบที่สองใช่ไหมเรายังไม่ได้แต่งงานกันด้วยซ้ำพ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปข้างนอกนะวันนี้เดี๋ยวพาไปแต่งตัวอะไรเงี้ยเบลก็แต่งตัวเสร็จแล้วนางก็พาเบลขับรถออกไปไปรับเพื่อนนางด้วยแล้วเพื่อนก็เลยบอกพ่อบ้านบอกว่าให้พาไปรับสาวคนนี้หน่อยบ้านเขาอยู่ไกล ไกลนะคนไกลจากในเมืองหลวงมากแบบเกือบจะถึงบ้านที่เบลอยู่ด้วยซ้ำอยู่ไกลกันมากแล้วแบบ เขาก็เบลอยู่ไกลเราก็ไปรับเขาแล้วคราวนี้ พ่อบ้านก็ถามไปถามมาถามเพื่อนนั่นแหละนะทุกคนพอคุยกันอยู่ในรถ ก็คือพ่อบ้านมาเล่าให้เบลฟังว่าผู้หญิงสาวคนนี้น่ะเขาเคยแต่งงานมาแล้วเขามีลูกแล้วเขามีแบบลูกชายอยู่คนหนึ่งโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อบ้านก็ว่าให้เพื่อนนะทุกคนนางไปว่าให้เพื่อนเลยนะนางบอกว่าอะไรทำไมจะไปอะไรยังไงครอบครัวเธอจะรับได้ไหมเพราะว่าเพื่อน ผู้ชายพ่อบ้านของพ่อบ้านคนเนี้ยก็คือเขาก็จะเป็นญาติห่างๆกันทุกคน คือก็เล่นด้วยกันมาเนี่ยมันจะเป็นเครือญาติเดียวกันเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้เลยนะ ก็แบบว่าญาติพี่น้องจะรับได้เหรออะไรเงี้ยเขามีลูกแล้วเธอคิดว่าครอบครัวพ่อแม่เธอจะรับได้ไหมก็คือคุยกันอยู่ในรถนั่นแหละ พอคุยเขาคุยกันแบบน่าซีเรียสอยู่ในรถเนาะเบลก็พอลงมาเบลก็เลยถามพ่อบ้านนางก็บอกว่าสาวคนเนี้ยเขาแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยเขามีลูกแล้วแบบญาติพี่น้องของเพื่อนอ่ะคงจะรับไม่ได้หรอกก็คุยกันกับเพื่อนนะนะอันนี้เบลก็ไม่ทราบนะทุกคนเบลตอนนั้นเบลก็ยังไม่รู้เบลว่าทำไมมันแปลกวะบ้านเราก็คือมันอาจจะมีแหละบางคนเขาชอบบางคนเขาไม่ชอบแต่สำหรับผู้ชายบ้านเราบางคนเขาก็เปิดกว้างนะบางคนครอบครัวเขาก็ไม่ได้แบบติดขัดอะไรกับว่าเรามีลูกติดนู่นนี่นั่นเราเป็นม่ายเรามีลูกติดบางคนเขาก็ชอบด้วยซ้ำบางคนเขาก็แบบใจดีกับเราแต่ที่เนี่ยหายากมากเลยนะแล้วบางคนอ่ะเขาก็จะคิดว่าทำไมฉันต้องไปเลี้ยงดูโตมาเขาก็ไม่ได้มาเลี้ยงฉันแล้วคนที่เนี่ยเนาะอย่างว่าแหละ โตมาก็คือเขาก็ไปใครไปมันอ่ะเขาไม่ได้มาดูแลเราตอนแก่หรืออะไรยังไงเขาไม่ได้แบบเหมือนบ้านเราโตมาก็ต้องแบบดูแลพ่อแม่ตอนแก่แต่คนที่เนี่ยก็ไม่นะทุกคนผู้คนแก่ที่เนี่ยเขาก็จะฝากเงินตั้งแต่เขาเป็นสาว แก่มาเขาก็จะมีเงินแบบประกันเกษียณของเขารายเดือนรายเดือนใช้ทุกเดือนเหมือนที่แม่ย่าทำก็จะไม่ต้องมายุ่งกับลูกกับหลานเลยเนี่ยเวลาที่แบบคือเขาก็แบบเอาตัวตัวเองก่อนอะรักตัวเองให้มากก่อนก่อนที่จะไปรักคนอื่นอะ คนที่เขาจะเป็นสามีใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยเปิดรับแล้วยากมากๆเลยนะเห็นไหมบ้านเราแบบมีเรื่องนู่นนี่นั่นตบตีลูกลูกติดเนี่ยพ่อเนี่ยโอ้ยข่าวแต่ละวันก็คือกลัวมากถ้าเบลนะทะเลาะกันกับพ่อบ้านทีไรนึกใจนึกอยากไปแต่อีกใจนึงก็โอ้ยถ้ากูไปมีผัวใหม่นะผัวใหม่ต้องมาตีลูกฉันมาข่มขืนอะไรนู่นอ้ายรับไม่ได้ทุกคนรับไม่ได้เลยเบลก็แบบอยู่นะมันนี่แหละอยู่ให้มันถึงที่สุดจังใดยังไงพ่อก็พ่อของลูกวะ <laughs> จริงๆนะทุกคนยังไงก็พ่อของลูกว่าไม่ถอยหรอกว่ะคือสงสารน้องอนาสงสารน้องอดินเราก็มีความสุขที่เราไงลูกก็ไม่ได้มีความสุขกับเราขนาดนั้นเขาเป็นใครคนใหม่ต้องไปปรับไปจูนกันใหม่อันนี้ก็คือคนเดิมแบบเดิมถึงกับเรามันจะแบบยุ่งยิงยุ่งยิงบ้างสับประกอกมันบ้างนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็คงอยู่เองอะนะ <laughs> แต่ว่ากับลูกเขาก็คือ เขาก็เป็นพ่อของลูกที่ดีอะเบลก็เลยแบบบ่ไปไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละเบลว่าไม่ไปดีกว่าอยู่แบบนี้แหละดีแล้วนะการเลิกลาที่นี่ค่อนข้างที่จะยากนะทุกคนแล้วแบบบางคนเขาก็ถึงจะตบตีอะไรยังไงเขาก็จะไม่เลิกนะ เบลอะไปบ้านแม่ย่าชั้นข้างล่างบ้านแม่ย่าเบลเคยพูดไปแล้วแหละว่าเขาทะเลาะกันไม่รู้เบลเคยพูดหรือยังเบลอะไปบ้านแม่ย่า 4-5 วันแรกอะเบลยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเนาะเบลก็ว่าทำไมแม่ย่าแกชอบกินยานอนหลับอะไรเงี้ยบางชั้นล่างก็เสียงดังห้องข้างๆก็พูดกันเสียงดังชั้นล่างนี่ถ้าเราทะเลาะตบตีกันตู้เตียงพังโต๊ะเตอะอะไรเงี้ยพังทะเลเทนาดปิดประตูดังคมคำคมคามเนาะ นั่นแหละแม่ย่าก็เลยแกได้กินยาคลายเครียดแกได้กินยานอนหลับ แล้ววันนั้นที่เบลไปน่ะเบลนอนอยู่ประมาณ3 ทุ่มเราก็เข้านอนแล้วเนาะก็คือแบบกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จอย่างเงี้ยเราก็เข้านอนแล้วนอนอยู่สักพักหนึ่งเบลก็กำลังจะหลับทุกคนได้ยินแต่เสียงดังโครมแล้วชั้นมันติดกันน่ะมันได้ยินเสียงหมดขนาดคนพูดคุยกันมันก็ได้ยินหมดนะมันเขาทะเลาะกันด่ากันนู่นนี่ผู้หญิงก็ร้องกรี๊ดเกตเกตเกตอะไรปิดประตูดังโครมคามโครมคามตื่นพอแบบกลางคืนนะทะเลาะกันเป็น2 ชั่วโมงอ่ะทุกคนทะเลาะกันอยู่ข้างล่างอีกเป็น2 ชั่วโมงแม่ย่าก็แบบแกก็แบบตะโกนมาหาเบลเป็นไรไหมอ่ะแบบรำคาญไหมอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ว่าไม่เป็นไรหรอกแม่เบลก็พูดอย่างงี้เออจะนอนเถอะช่างมันเถอะเบลก็พูดอย่างงี้มันไม่เบลไม่มีปัญหาหรอกทะเลาะกันก็เรื่องของเขาเราไม่ได้ใส่ใจแล้วก็นอนฟังเลยแบบเอาเอียงหูฟังว่าพูดอะไรกันวะ <laughs> มันทะเลาะอะไรกันอะไรประมาณเบลก็เอียงหูฟังแล้วตอนเช้ามาแม่ย่าก็เลยว่าฟังนะฟังนะมึงเขาพูดอะไรกันตอนเช้าอ่ะผู้ชายก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะทุกคนผู้หญิงเขาก็จะพูดแบบว่าที่รักอะไรเงี้ยวันนี้เอาเงินไว้ให้ฉันหน่อย <laughs> เมื่อคืนยังทะเลาะกันแบบไล่กันจะเลิกกันอยู่เลยแต่ว่าตื่นเช้ามาเขาก็ดีกันเหมือนเดิมแม่ย่าก็ว่าเป็นอย่างนี้ทุกวันเป็นอย่างนี้ตลอด แล้วแม่ย่าน่ะแกก็บอกว่าเวลาที่แบบ คนบ้านเนี้ยเขาไม่ค่อยเลิกกันง่ายหรอกทุกคนหนึ่งเลยกฎหมายด้วย การที่จะเลิกจะลากันบางคนที่เนี่ยเขาจะเน้นจดทะเบียนสมรสเป็นหลักยิ่งถ้าเราไม่จดทะเบียนสมรสเราจะไปไหนมาไหนด้วยกันจับมือถือแขนไปโรงแรมด้วยกันน่ะจะค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าถ้าไปโรงแรมนะคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันคุณไม่ได้มีชื่อในสมุดสีแดงของผัวไม่มีชื่อเราของเราไม่มีชื่อผัวเวลาที่ไปโรงแรมนะมันจะได้นอนแยกห้องกันคุณจะไม่ได้นอนพิทลิงกันนะคะคุณจะไม่ได้นอนนะคะคุณจะไปแยกห้องเว้ยมันก็ไม่เหมือนไปแบบสวีทสิก็คือการจดทะเบียนที่เนี่ยมันต้องจดเป็นหลักเป็นขั้นเป็นตอนรัฐบาลเขาจะมีสำนักงานไปตรงนั้นที่ไปตรงนี้ที่คุณต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็เข้าพิธีนู่นนี่นั่นหลายอย่างกว่าจะได้แต่งงานกันก็คือไม่ง่ายเลยทุกคนขอนอกเรื่องหน่อยนะน้องอดินไม่สบายนะวันนั้นเบลก็เลยเอาผ้าชุบน้ำมาปิดหัวให้ตัวร้อนนิดนึงเป็นอยู่วันสองวันน่ะก็ดีขึ้นวันที่ว่าเราจะไปเที่ยวนั่นแหละกันนั่นแหละน้องอดินมาเป็นไข้ก่อนก็เลยไม่ได้ไปก็ได้ดูแลน้องอดินก่อนแล้วคราวนี้พออดินหายเราก็เลยไปเที่ยวกันไงที่ทุกคนเห็นนั่นแหละแล้วเวลาแต่งงานก็คือเขาก็จะมีสินสอดให้แต่ว่าสินสอดของเราเนี่ยก็คือต้องเลิกกันนะเป็นเงินก้อนที่ว่าเราจะให้ผู้หญิงนะไปตั้งหลักใช่ไหมนี่คือกฎหมายของที่ประเทศอิหร่านแล้วเวลาที่เราก่อนที่เราจะแต่งงานเราต้องบัญญัติชัดเจนว่าจะให้เงินคนนี้เท่าไหร่สมมุติของเบลเนี่ยให้ทอง10 บาทให้เงินเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนผู้หญิงบางคนพ่อแม่เขามีฐานะผัวเขาก็มีฐานะบางทีทอง100 บาททอง1,000 บาทแล้วทีนี้ก็มีเงินจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้เผื่อวันหนึ่งเนี่ยหย่าร้างกันไปใช่ไหมก็คือผู้ชายหามาให้ไม่ได้ เขาก็ต้องไปติดคุกนะทุกคน ผู้ชายน่ะก็ต้องไปติดคุก หรือผู้ชายมีเงินเดือนทำงานแต่ละเดือนก็ต้องมาหักลบกบเหมือนเป็นหนี้เลยนะทุกคนก็ต้องรัฐบาลเขาก็จะหักมาใส่บัญชีผู้หญิงเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเงินก้อน มันแล้วผู้ชายก็จะมาไม่ค่อยแบบว่า เลิกราผู้หญิงก็จะไม่ค่อยเลิกราแล้วเรื่องค่าสินสอดนะทุกคนกฎหมายใหม่ออกมาแล้วด้วยว่า ถ้าเราสมมุติว่าเราทะเลาะกันเนี่ยเบลกับพ่อบ้านทะเลาะกันเนี่ยกฎหมายใหม่ที่รัฐบาลบอกไว้นะทุกคนเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าทะเลาะกันใช่ไหมผู้หญิงก้าวขาออกจากบ้านเมื่อไหร่ แล้วผู้ชายไปแจ้งตำรวจว่าเมียออกจากบ้านโน่นนี่นั่น คุณจะไม่ได้รับค่าสินสอดทันที อันนี้ก็ไม่แฟร์เหมือนกันนะทุกคน <laughs> เพราะว่าบางทีน่ะผู้ชายบางคนอ่ะเขาก็ชอบไล่เราออกจากบ้านนะบางทีไล่เบลออกจากบ้านว่าโอ้เราจะมาอยู่ทำไมวะทำไมต้องไล่เราอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่อยู่ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ไปพอเราไป แต่ว่าสำหรับคนอิหร่านเขาจะรู้กฎหมายแบบนี้ดีผู้หญิงอิหร่าน พี่สาวพ่อบ้านนะอันนี้ขอเมาส์หน่อยเถอะอุ้ยแม่ย่าก็เล่าให้เบลฟังดีดีแล้วเบลก็คันปากคันปากอยากมาเล่าให้เพื่อนฟัง <laughs> ขอเล่าหน่อยเถอะทุกคนมันไม่บาปหรอกเนาะเราเล่าให้ฟังเฉยๆเราไม่ได้ไปแบบยังไงเราก็เล่า แล้วเวลาพี่สาวพ่อบ้านกับแฟนอ่ะเขาทะเลาะกันใช่ไหมแล้วผัวเขาจะเป็นอะไรไม่รู้ชอบแบบว่าไล่พี่สาวพ่อบ้านอ่ะออกจากบ้านไล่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 ออกจากบ้านแต่ว่าพี่สาวก็ไม่ไปจ้ะนางบ่ไปบ่ไปเลยนางก็บ่กล่าวชี้ไล่ไปได้มึงสิเว้าไปได้กูก็เป็นคนหูหนวกจ้ะ <laughs> พี่สาวพ่อบ้านนางก็จะไม่แบบว่า นางก็จะไม่ไปพี่สาวแม่ย่าเวลาพูดน่ะ แกจะบอกว่ายังไงก็ไม่ไป เวลาเบลกับพ่อบ้านทะเลาะกันเบลก็ไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องไป เพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นชื่อแม่เขาบอกงี้ ไม่ต้องไปเลยเขาก็บอกงี้อยู่นั่นล่ะก็นั่งอยู่หันมันสิเว้าไปได้เว้าให้มันปากฉีกให้มันเว้าโลดแม่ย่าบอกงี้ <laughs> เห็นไหมพี่สาวพ่อบ้านนางก็ไม่ไปจะไล่ไปได้ก็บ่ไป ถ้าเราไปเราจะเสียค่าสินสอดทันทีแม่ย่าบอกอย่างนี้นะทุกคนเออเนาะ <laughs> เราก็แบบ เออ แต่ว่าบางทีน่ะทะเลาะกันน่ะ มันไม่ได้หรอก จะมาไล่ไล่ไล่แล้วเราเนี่ยโอ้ยกูก็ไปเท่านั้นมันบ่แม่นบ้านแม่นเมียงกูเนาะกูเลยคิดถึงบ้านก่อนล่ะไทยแลนด์ไทยแลนด์อันอยู่ในหัวดังเกิมเกิมอยู่เป็นอันดับแรกเนาะเราก็คิดแบบนี้ เราจะมาแบบสำหรับคนบ้านนี้นะสำหรับคนที่นี่สาวๆที่เนี่ยเขาจะแข็งแกร่งมากเขาจะไม่ร้องไห้เขาจะไม่เขาแข็งเขาจะยืนหยัดฟังหูทวนลมเขาจะไม่ไปอะไรทั้งนั้น นี่เหมือนเบลเนี่ยนั่งหน้าเศร้าอยู่อย่างเงี้ยนะคือ โอ้ย ทุกคนเอ้ย จะมีไผ ผิดกันกับผัวใดกันบ่แม่นกูนั่น <laughs> จ้างมันเถอะว่านี่แหละ เราก็คิดถึงหลายอย่างหลายเรื่องเนาะแต่ว่าเอาจริง ๆ พอมาเห็นสาวๆอิหร่านเขาทำพฤติเนี่ยเขาใช้ชีวิตโอ้เขาก็แข็งแกร่งดีเนาะทุกคนเขาก็ยอมสู้นะเขาถึงจะพูดจะไล่ยังไงก็ไม่ไปจ้าฉันเสียค่าสินสอดจ้ะมึงอย่าผิดนะ มึงอย่าผิดกฎแม้แต่อย่างนี้ฉันเอาจริงๆนะอะไรประมาณนี้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเบลจะทำเหมือนเขาบ้างฉันจะแข็งแกร่งแข็งแกร่งบ่ได้จ้ะน้ำตานองหน้า แต่ว่าก็ยืนหยัดนะจ๊ะถึงจะนองหน้ายังไงก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> ยืนหยัดทันทีค่ะ สำหรับใครที่อยากสั่งผลไม้กวน แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตนะทุกคนสินค้าจากอิหร่านก็สั่งได้เลยมีของพร้อมส่งวันที่ 19 ตุลาคมนี้ ส่วนกุนเชียงปลาร้าบองยังมีของพร้อมส่งเหมือนเดิมนะใครสนใจทักเข้ามาหาเบลในไลน์ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ